สวัสดีค่ะ episode นี้แอดวานมีเรื่องเล่ห์ราคะนะคะ เราไปเที่ยวอินเดียกันค่ะ สนุกมากเลยเรื่องนี้ เดินทางมาถึงกันตอนที่ 8 แล้วนะคะ ธุรคานางเอกค่ะหันหน้ามาถามโสรยา คุณนัดฉันมาที่นี่ทำไม โสรยาบอกเขาอยากรู้ว่าเธอและปายันเกี่ยวข้องกันยังไง ธุรคาจึงเล่าให้เขาฟังว่า ตอนที่เธอเพิ่งกลับมาจากอเมริกา เธอทำงานให้กับ NGO เลยได้พบกับปายัน ปายันมีอาการทางประสาท แม้แต่ตัวเองก็จำไม่ได้ ไม่มีญาติ ไม่มีใครตามหา ไม่มีใครมาเยี่ยม ธุรคาจึงมาเยี่ยมเธอบ่อยๆ และดูแลเธอเป็นพิเศษ ให้แอดมิดในโรงพยาบาลดีๆ ไม่ว่ายาหรือการบำบัดอาการก็ไม่ดีขึ้น มันไม่ได้ผล จึงเล่าเรื่องเธอให้พ่อฟัง เมื่อพ่อของเธอมาเยี่ยมปายัน พ่อบอกว่าเธอน่าคุ้นๆ ธุรคาจึงได้สืบหาข้อมูลจากข่าวในอินเทอร์เน็ต พบว่าเธอชื่อปายันมิตรา เธอต้องพบกับความทุกข์ เพราะคนรวยที่ถูกครอบครัวเลี้ยงมาอย่างตามใจ เมื่อวานคุณก็ได้พบเธอแล้วโสรยา คุณน่ะต้องรับผิดชอบ คุณข่มขืนเธอ คุณคือคนผิด โสรยาโกเอนกา โสรยาแก้ตัวว่า ข่าวบนอินเทอร์เน็ตมันเชื่อถือไม่ได้ ธุรคาคุณไม่รู้หรือไง ธุรคาตอบเขาไปว่า เธอรอให้เขาพูดความจริงจากปากตัวเอง ก่อนที่เธอจะถามเขา โสรยาคิดในใจ ธุรคากำลังสงสัยเขา ต้องแต่งเรื่องให้ดูว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ คิดสิ คิดเร็วๆ คิดเข้า โสรยาตีหน้าเศร้าตอบไปว่าเขาจะพูดความจริง ถึงแม้ว่าอยากจะเก็บมันไว้กับตัวสักแค่ไหนก็ตาม ธุรคาถามอีกครั้ง คุณกับเพื่อนๆข่มขืนปายันจริงหรือไม่ โสรยาบอกเขาจะเล่าให้ฟัง เธอจะได้ตัดสินใจว่าใครเป็นเหยื่อที่ต้องทนทุกข์กันแน่ ธุรคาเริ่มฉุนในใจ เธอบอกให้ว่าคดีข่มขืนผู้หญิงเนี่ยต้องตกเป็นเหยื่อเสมอ โสรยาบอกธุรคาคุณพูดอะไร ปายันไม่ได้ถูกข่มขืนสักหน่อย ไม่มีการข่มขืนอะไร ฟังนะ เราจะย้อนอดีตไปด้วยกัน โสรยาเล่าว่าปายันเป็นลูกสาวคนขับรถของเขากับแม่ครัวที่ทำงานให้กับพ่อแม่ของเขา มีน้องสาวคนหนึ่งชื่อนิตยา ทั้งครอบครัวอาศัยในบ้านพักคนงานของโกเอนกา ปายันกับนิตยามาเล่นที่บ้านเขาบ่อยๆ จึงเป็นเพื่อนกัน ต่อมาปายันหลงรักเขา เขาไม่ได้คิดอะไรด้วยเลย แต่ไม่กล้าปฏิเสธหัวใจของเธอ ตอนนั้นเขาน่าจะอยู่ให้ห่างจากเธอ โสรยาทำเป็นบีบน้ำตาลงไปคุกเข่าบอกเขาไม่น่าปล่อยอารมณ์ครอบงำเขามีเธอเขากับเธอมีความสัมพันธ์กันในคืนหนึ่งหลังจากนั้นปายันก็เปลี่ยนไป พยายามกดดันให้เขาแต่งงานกับเธอนิตยาและปายันเผยธาตุแท้ออกมาข่มขู่เขาถ้าไม่ยอมจะแจ้งความพวกเธอต้องการเงินก้อนใหญ่และได้เป็นสะใภ้โกเอนกาโสรยาไม่อยากแต่งงานจึงบอกแม่พวกเธอจึงไปแจ้งความว่าโสรยาข่มขืนและลากเพื่อนเข้ามาเอี่ยวไปด้วยแม่ของเขาไม่ตกหลุมพรางตัดสินใจสู้คดีและในที่สุดก็ชนะคดีได้พ่อแม่ของปายันอับอายที่ลูกสาวทำเรื่องต่ำช้าจึงฆ่าตัวตายส่วนน้องสาวก็หนีหายไปปายันรับความจริงไม่ได้เลยเสียสติขึ้นมาและกลายเป็นบ้าเพราะความโลภของตัวเองเธอทำลายครอบครัวตัวเองและทำลายเกียรติของครอบครัวโกเอนกาปายันเป็นคนร้ายกาจไร้ศีลธรรมโสรยาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จกุเรื่องลื่นไหลอย่างหน้าไม่อายธุรคาอดทนฟังตัวสั่น ที่โรงพยาบาล อากัสปลอมตัวเป็นหมอมาขอประวัติการรักษาของปายันเขาโกหกว่าอาการของเธอน่าสนใจเขามีวิธีช่วยรักษาได้เจ้าหน้าที่พยาบาลหลงเชื่อจึงมอบแฟ้มประวัติให้ ธุรคาเจ็บแค้นโสรยาพี่สาวของเธอถูกกล่าวหาเขาพูดแต่เรื่องที่ไม่จริงแต่เธอทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่ฟังเธอระบายความรู้สึกเครียดแค้นด้วยการออกวิ่งเธอวิ่งไปเรื่อยๆไม่หยุดวิ่งจนรองเท้าออกกำลังกายพังไปเลยเท้าทะลุออกมาจนเป็นแผลเวอะหวะ ด็อกเตอร์ดายันทำแผลให้เธอถามว่าทำร้ายตัวเองทำไมธุรคาบอกเจ็บปวดจนไม่อยากอยู่เธอชวนพ่อหนีไปใช้ชีวิตที่อื่นพาปายันไปด้วยแต่พ่อปลอบใจถ้าเธอไม่สู้แล้วจะปล่อยให้โสรยาทำกับผู้หญิงคนอื่นอีกหรือลูกอาจจะแพ้ในสงครามยิบย่อยว่ากันว่าพระแม่ธุรคาอยู่ข้างผู้หญิงทุกคนในสงครามครั้งใหญ่ลูกต้องชนะลูกใช้ชื่อของพระแม่จงกล้าหาญธุรคาได้สติเธอเดินไปที่แท่นบูชาพระแม่ธุรคาและอธิษฐานขอให้พระแม่ทำลายโสรยาโกเอนกาให้เขาได้รับความเจ็บปวดทุกอย่างเหมือนอย่างที่ปายันได้รับ ทุกความเจ็บแม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ภาพตัดมาที่คฤหาสน์โกเอนกา ศักดิ์ศรีอยู่หน้ากระจกกำลังสวมสร้อยโสรยาเดินเข้ามาเอาใจ ช่วยสวมสร้อยให้และชมว่าสร้อยนี้เมื่ออยู่บนตัวของแม่เขาแล้ว มันสวยมาก ศักดิ์ศรีบอกขอบใจลูกและถามอย่างรู้ทันเบื้องหลังคำชมนี้คืออะไรโสรยาเข้ามาคุยโอว่าเขารู้ที่มาที่ไประหว่างธุรคากับปายันแล้ว เป็นเพราะธุรคาทำงานให้ NGO เลยได้พบกัน เขายังใช้ความฉลาดของตัวเองพูดให้ธุรคาเชื่ออีกด้วยว่าตัวเขาบริสุทธิ์ ศักดิ์ศรีทำหน้าเซ็งมองบนสุดๆ เธอบอกแม่ไม่ชอบสร้อยไข่มุกนี้แล้วโสรยาคิดว่าแม่จะชมเขาเสียอีก จึงถามไปว่าอะไรแม่พูดแค่นี้หรือ ศักดิ์ศรีบอกจะให้พูดอะไรกับความโง่ของลูกชายตัวเอง แม่กลัวจริงๆโสรยาว่าวันหนึ่งความโง่ของลูกจะทำลายครอบครัวของเรา ศักดิ์ศรีบอกลูกกับพ่อมีปัญหาเดียวกัน คิดน้อยพูดมาก รัชนาถมาได้ยินพอดี แล้วปัญหาของคุณละศักดิ์ศรีคิดมากไปใช่ไหม ผมเชื่อว่าลูกทำถูกแล้ว ถ้าธุรคาอยากช่วยปายันก็ปล่อยเธอไปทำสิ ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเรา ศักดิ์ศรีบอกคุณพูดในฐานะพ่อหรือคนที่ทำธุรกิจกับพวกทาคู รัชนาถบอกทั้งสองอย่างแหละ เพราะผมไม่ได้ตีสองหน้าเหมือนใครบางคน ศักดิ์ศรีกอดอกมองหน้าพ่อลูกสลับกันไปมา พวกคุณสองคนเนี่ยเหมือนกันจริงๆ แล้วเดินหนีไป รัชนาถเดินตาม ศักดิ์ศรีคุณอย่าคิดมาก ขอบใจโสรยาดีกว่าที่ช่วยจัดการปัญหาให้เรา ศักดิ์ศรีได้แต่บอกว่าหวังว่าคุณกับลูกจะคิดถูกนะ ภาพตัดมาที่ด็อกเตอร์ทาคูเดินเข้ามาหาธุรคาที่กำลังทำแผลอยู่ ถามว่าแผลดีขึ้นไหม เธอตอบดีขึ้นแล้ว พอเข้ามาบอกว่าที่โรงพยาบาลรายงานมา มีหมอคนหนึ่งเข้ามาขอประวัติการรักษาของปายันไป ธุรคาและพ่อไม่มีทีท่าแปลกใจ แต่กลับพอใจซะด้วยซ้ำ ศักดิ์ศรีทำตามแผนที่วางไว้แล้ว นี่ไม่ใช่ก้าวนำแค่2ก้าวซะแล้ว แต่4ก้าวเลย ด็อกเตอร์ดายันหัวเราะพูดกับลูก พ่อบอกแล้วไงล่ะ ภาพตัดมาที่คฤหาสน์โกเอนกา อากัสเข้ามารายงานข่าวดีกับครอบครัวโกเอนกา จากประวัติการรักษาของปายัน สมองส่วนสติปัญญาและความจำถูกทำลายหมดแล้ว ไม่มีวันกลับมาเป็นปกติอีก ราชนาถหัวเราะ รินเหล้าฉลอง เขาหันมาบอกศักดิ์สิคุณเลิกคิดเรื่องปายันได้แล้ว อากัสก็บอกคุณนายครับไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แล้วครับ ราชนาถบอกอากัสงานของนายเสร็จแล้วตอนนี้กลับไปได้แล้ว อากัสหน้าม้านเล็กน้อย รับคำแล้วก็รีบกลับไป ภาพตัดมาที่บ้านทาคูสองพ่อลูกกำลังเดาว่าครอบครัวโกเอนกาคงกำลังดีใจ หลังจากรู้ผลการรักษาของปายัน ธุรคาบอกเธอไม่อยากเห็นสีหน้ายิ้มของพวกโกเอนกา ด็อกเตอร์ดายันบอกโทรบอกพวกเขาสิ เรื่องสัญญาเป็นความคิดที่ดีค่ะพ่อ ธุรคาโทรหาศักดิ์สิทันที ศักดิ์สิรับสายธุรคาบอกขอโทษที่โทรมาตอนดึก เพราะพ่อของเธอเป็นคนไม่สนใจเรื่องเวลา ทุกอย่างเร่งรีบไปหมด ขอนัดคุยเรื่องโปรเจกต์โรงพยาบาลในวันพรุ่งนี้ ไม่อยากพูดทางโทรศัพท์เพราะกลัวความเข้าใจผิดกัน ศักดิ์สิรับปากนัดพบกันในวันรุ่งขึ้นศักดิ์สิหันมาบอกราชนาถ ราชนาถฉันคิดว่าเธอกำลังจะยกเลิกสัญญา ราชนาถหัวเสียทันที โปรเจกต์นี้จะปูทางให้เขาได้ใจของสาธารณชน เขากำลังจะลงเล่นการเมือง เขาหันมาทางโสรยา สิ่งที่แกทำกำลังส่งผลมาถึงพ่อ สถานการณ์ของครอบครัวโกเอนกาตอนนี้ตึงเครียดทางอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง ในวันรุ่งขึ้น ก่อนถึงเวลานัด ศักดิ์สิเตือนราชนาถคุณผ่อนคลายหน่อย เดี๋ยวเราก็รู้จุดประสงค์ของพวกเขาแล้วด็อกเตอร์ทาคูและธุรคาเดินทางมาถึง ศักดิ์ศรีเอ่ยถามทันที มีอะไรหรือทำไมคุยทางโทรศัพท์ไม่ได้ ธุรคายื่นเอกสารให้ศักดิ์สิ ศักดิ์สิก็รีบเปิดเอกสารไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ศักดิ์สิก็มองหน้าธุรคาเอ่ยถามว่าในเอกสารนี่เธอเซ็นมาแล้ว ธุรคาทำหน้างงบอกว่าทำไมพวกคุณทุกคนดูเครียดกันขนาดนี้ ศักดิ์ศรีกลัวเสียฟอร์มบอกว่าเปล่าจ้าไม่เครียด ธุรคาบอกพอดีพราหมณ์ของเราบอกว่าให้เซ็นสัญญาให้เสร็จก่อนบ่ายโมงนะคะ แล้วโปรเจกต์จะราบรื่น ราชนาถดีใจจนร้องเย่ออกมา ทุกคนหันไปมองเขา เขาก็พูดแก้เก้อดีใจนะครับ การเซ็นสัญญาผ่านไปได้ด้วยดี แต่ศักดิ์ศรียังติดใจอยู่ แค่เลิกการเซ็นสัญญาทำไมคุยทางโทรศัพท์ไม่ได้ ที่แท้ธุรคากำลังเอาคืน เหมือนที่ศักดิ์ศรีเคยทำกับนิตยาในอดีต ที่เรียกเธอมาคุยบอกว่าคุยทางโทรศัพท์ไม่ได้ ราชนาถขอเลี้ยงฉลองแต่ด็อกเตอร์ทาคูบอกค่อยฉลองตอนโปรเจกต์เริ่มแล้วจะดีกว่าโสรยาขอไปส่งพวกเขาแต่ด็อกเตอร์ทาคูปฏิเสธเขาขอร้องราชนาถตรงๆว่าช่วยให้โสรยาอยู่ให้ห่างจากธุรคาเขาไม่อยากให้โสรยาเข้ามาใกล้เธอแม้เพียงนิด โสรยาเคยทำเกินเลยกับธุรคามาหลายครั้งแล้วในฐานะพ่อเขาไม่ต้องการให้การกระทำของโสรยาสร้างปัญหาในการหาคู่ครองของลูกสาวเขาขอให้การร่วมงานของสองตระกูลนี้เป็นความสัมพันธ์แบบมืออาชีพไม่อยากให้เป็นความสัมพันธ์แบบส่วนตัวครอบครัวโกเอนกาทั้งสามต่างหน้าเสียเข้าใจความหมายของด็อกเตอร์ทาคูศักชิก็ได้แต่ขอโทษว่าอย่าถือสาโสรยาเลยทำไปเพราะยังเป็นเด็กด็อกเตอร์ทาคูบอกเขาเข้าใจเพราะเธอน่ะเป็นแม่หลังจากสองพ่อลูกทาคูกลับไปแล้วโสรยาแสดงความโกรธเดือดดาลด่าด็อกเตอร์ดายันทาคูลับหลัง กล้าดียังไงคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับธุรคาศักชิพูดแต่เพียงนั่นน่ะเพราะลูกข่มขืนผู้หญิงโสรยาอารวาสอารมณ์เสียสุดๆภาพตัดมาในห้องของโสรยาเขาระบายอารมณ์ทำลายข้าวของราชนาถเดินเข้ามาพันแผลที่มือให้โสรยาเขาถามลูกชายว่าทำไมต้องทำร้ายตัวเองตอบพ่อสิเพราะอะไรเขาถามย้ำตอบสิโสรยาบอกเขาพนันเอาไว้5 ล้านรูปีต้องได้ขึ้นเตียงกับธุรคา ราชนาถอึ้งไปและหัวเราะออกมาโสรยาทำหน้าประหลาดใจราชนาถบอกพนันว่าได้ก็ต้องได้พ่อมีประสบการณ์เรื่องพนันนะปัญหาของลูกคือธุรคารู้ว่าลูกต้องการเธอไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบให้สัตว์เลี้ยงไล่ตามเธอตลอดเวลาต้องปล่อยให้เธอเจ็บเดี๋ยวเธอจะกลับมาหาลูกเองลูกใจเย็นๆแค่ต้องฟังคำพ่อพ่อขอร้องรอให้โปรเจกต์มะเร็งเข้าที่ซะก่อนจนด็อกเตอร์ดายันถอนกลับไม่ได้แล้วค่อยจากนั้นราชนาถก็ทำท่าเชือดคอโสรยาหัวเราะชอบใจดีไหมลูกพ่อก็ได้ลูกก็ชนะการติววันนี้จบแล้วต้องชนะให้ได้พ่อรักลูกนะ ราชนาถเดินออกจากห้องโสรยาตอบกลับผมก็รักพ่อครับเขาอารมณ์ดีขึ้นมาทันทีพ่อต้องได้ผมสัญญาโสรยานึกแผนดีๆได้เขาอดพูดออกมาไม่ได้ธุรคาคุณต้องไล่ตามผมบ้างวิ่งเลยธุรคาฮ่าฮ่าฮ่าวิ่งเลย <laughs> ไอ้คู่พ่อลูกคู่นี้ตลกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ วันถัดมาค่ะ ธุรคาได้รับ SMS จากโสรยา บอกว่าเขากำลังไปหาปายัน เขาจะได้พบเธอที่นั่นด้วยกันไหม ธุรคารีบโทรกลับไปหาโสรยา แต่เขาไม่รับสาย นี่คือเกมของโสรยา เขาต้องการให้เธอร้อนใจ ธุรคาไม่ต้องการให้ปายันพบกับโสรยาอีก ธุรคารีบร้อนออกไปจนเกือบ ลืมหยิบโทรศัพท์มือถือ โสรยาและธุรคาต่างกำลังเดินทางไปหาปายันทั้งคู่ ธุรคาไปแบบร้อนใจ พึมพำ ฉันจะไม่ให้คุณไปหาปายันเด็ดขาด แต่โสรยาขับรถไปผิวปากเพลิน ไปนะคะ เพลงโปรดของเขาเองนั่นแหละไปอย่างสบายใจค่ะ โสรยามาถึงโรงพยาบาลก่อน เขารอธุรคาอยู่ที่ลานจอดรถ เมื่อธุรคามาถึงโสรยาชวนเธอเข้าไปข้างใน จากท่าทางของธุรคา โสรยารู้สึกได้ว่าเขาเจอจุดอ่อนของเธอแล้ว เขาแค่ปรับนิดหน่อยเธอก็เต้นตามเกมแล้ว ธุรคาเกลี้ยกล่อมไม่ให้เขาไปพบปายัน ถ้าปายันต้องช็อกเจ็บปวดแบบคราวที่แล้ว เธอถามเขาไม่รู้สึกผิดเหรอ โสรยารีบแย้ง คนที่ผิดคือพ่อของเธอต่างหาก ที่พูดแบบนั้นต่อหน้าพ่อแม่เขา เขาจะพิสูจน์เองว่าเขาไม่ผิด ปายันเอาแต่กรีดร้อง ทำให้ตัวเองดูเป็นผู้บริสุทธิ์ โสรยาบอกเธอให้มองหาความจริง ก่อนที่จะกล่าวหาเขา เขาจะเปิดเผยให้เธอได้รู้ เขาหยิบคำให้การของพยานในคดี มีอธิการบดีของมหาวิทยาลัยที่ปายันเรียนอยู่ และเพื่อนรักของปายันที่ชื่อมัลลิกา ให้ปากคำว่าปายันน่ะชอบจับผู้ชายรวยๆ ยังมีคำให้การของนักบวชวัดพระแม่ธุรคา เป็นพยานในความบริสุทธิ์ของโสรยา โสรยาถามว่าธุรคาคิดว่าคนเหล่านี้โกหกหรือ ธุรคานิ่งไม่ตอบยังไม่พอ โสรยายังมีคำให้การของแพทย์ที่ตรวจร่างกายของปายันอีกว่า ปายันไม่ได้ถูกข่มขืน แถมตำรวจยังให้การว่าจากการสอบสวนเป็นการสมยอมไม่ใช่การข่มขืน ธุรคาหันหน้าหนี โสรยายังตามมาถามว่าคุณไม่เชื่อหรือ เขาหยิบเอาคำให้การสุดท้ายขึ้นมา เป็นคำให้การของปายันเอง เธอสารภาพว่าเธอรักโสรยา และสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการสมยอมของเธอเอง ธุรคาหวนนึกถึงเหตุการณ์ในศาลวันนั้น นิตยาได้ยินปายันสารภาพทั้งที่ไม่เต็มใจในศาล โสรยาบอกเขาผิดเอง เขาไว้ใจผู้หญิงผิดคน ตอนแรกเขารักเธอ เขามีสัมพันธ์ทางร่างกายกับเธอ แต่จุดมุ่งหมายของเธอต้องการแต่งงาน เขาไม่ตกลง เธอจึงแจ้งความหาว่าเขาร่วงละเมิด เธอเป็นคนเจ้าเล่ห์ไม่ใช่ผู้หญิงบริสุทธิ์โสรยาพูดอย่างขมขื่น ขนาดศาลตัดสินใจให้โสรยาบริสุทธิ์ เขาก็ยังต้องมาถูกกล่าวหาอีก แทนที่ธุรคาจะไปอ่านคอลัมน์ซุบซิบนินทา เอาเวลามาอ่านคำให้การเถอะ นี่น่ะ ยืนยันว่าโสรยาโกเอนกาคือผู้บริสุทธิ์ เขาตะโกนใส่ธุรคา พ่อของคุณน่ะ ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม ธุรคายืนนิ่งข่มใจ สะกดกั้นจนแทบระเบิดออกมา แต่สติก็ดึงไว้ได้ จากคำที่พ่อเตือนให้สงครามยิบย่อย แพ้ไม่เป็นไร อดทนไว้เพื่อชนะในสงครามใหญ่ ธุรคาเปลี่ยนท่าทีอ่อนลง พูดกับโสรยาอย่างนิ่มนวล เธอรู้ว่าเขาบริสุทธิ์ แต่พ่ออยากให้เธอแต่งงาน เธอขัดพ่อไม่ได้ โสรยาบอกทั้งที่เธอรู้ว่าเขาบริสุทธิ์ และรู้ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน แต่ยังอยากออกห่างจากเขา เขาหันหลังให้เธอบอกว่าเชิญคุณทำตามความรู้สึก เขาก็จะทำตามความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน ในใจโสรยาคิดวางแผนต่อ เขาจะทำให้เธอเจ็บจนลุกขึ้นเดินอีกไม่ได้ เขาบอกธุรคา เขาต้องรีบไปพบปายันแล้ว ธุรคารีบเรียกเขาไว้โสรยายิ้มแผนสำเร็จ แต่เขาก็ยิ้มได้คู่เดียว ธุรคาพูดต่อ แน่นอนคุณต้องรีบไปพบปายัน เพราะหมอบอกว่าการช็อกกระทันหันของปายันเหมือนจะช่วยเธอได้ สภาพจิตใจเธออาจจะดีขึ้น มีโอกาสหายได้ บางทีคุณควรจะมาเยี่ยมเธออาทิตย์ละ2 ครั้งนะ โสรยาหน้าซีดเผือดพอดีเสียงเรียกโทรศัพท์ดังขึ้น โสรยารับโทรศัพท์แล้วรีบออกไปทันที หาทางหลบไม่ไปพบกับปายัน ธุรคามองรถของเขาที่แล่นจากไป ฮึ ขี้ขลาด เธอเปลี่ยนเกมให้โสรยาไม่ไปพบปายันได้แล้ว ธุรคาหยิบเอกสารคำให้การที่ได้จากโสรยาขึ้นมา คนพวกนี้คือคนที่บอกกับเธอว่าจะขึ้นให้การตามความจริงเพื่อช่วยเหลือปายัน แต่ถึงเวลากลับให้การเท็จช่วยให้โสรยาชนะคดีไปได้ ธุรคาฉีกเอกสารเหล่านั้นทิ้ง เดินหนีไปอย่างไม่ใยดี ภาพตัดมาที่คฤหาสน์โกเอนกา ศักดิ์สิยังคิดไม่ตกว่าเธอพลาดอะไรไป ไรมาจึงเข้ามาหาศักดิ์สิ ศักดิ์สิบอก ถ้าจะพาไปดูไพ่ทาโร่อีกแล้วก็กลับไปเถอะ ไรมาก็บอกปัญหาของศักดิ์สิมาจากอดีต ศักดิ์สิเขียนรายชื่อคนที่เกี่ยวข้องกับคดีปายันทั้งหมด แต่ไรมาบอกยังขาดลิงก์สำคัญนั่นก็คือธุรคา เธอวิเคราะห์ถึงแม้ว่าปายัน กับธุรคาไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ยังมีพยานคือทิวยา บักชี แล้วก็ธุรคาเนี่ยผูกพันกัน ศักดิ์ศรีบอกเธอลืมทิวยาไปได้อย่างไร บางทีธุรคาอาจจะเป็นตัวแทนของทิวยามาต่อต้านเรา ศักดิ์ศรีขอบคุณไรมาที่เตือน ไรมาบอกเธอจะคอยเตือนศักดิ์ศรีทุกเรื่อง และชวนศักดิ์ศรีไปทานข้าวด้วย ศักดิ์ศรีโทรหาอากัส ถามเขาว่าตอนนี้ธุรคาน่าจะอยู่ที่ไหน ศักดิ์ศรีหันมาปฏิเสธไรมาไปทานข้าวด้วยไม่ได้ เธอต้องไปที่ที่หนึ่งก่อน ภาพตัดมาที่โรงพยาบาลในห้องพักผู้ป่วย ธุรคากำลังป้อนผลไม้ให้ลุงบักชีทาน เขาบอกเธอดูแลเขาเหมือนทิวยาเลย ธุรคาบอกเธอคิดว่าลุงคือพ่อของเธออีกคนหนึ่ง ลุงบอกไม่อยากให้ธุรคามาหาเขาอีก กลัวว่าเธอจะได้รับอันตราย ธุรคาบอกพวกเขาคิดว่าลุงมองไม่เห็นอีกแล้ว ลุงจะเป็นเป้าหมายสุดท้าย ฉะนั้นมาหาลุงเธอจะไม่เป็นอะไร ธุรคาจะป้อนต่อ บักชีบอกอิ่มแล้ว เธอจึงขอตัวไปล้างจาน ลุงบักชีหันไปหยิบหนังสือ เขาบังเอิญทำแว่นตก ขณะเดียวกันศักดิ์ศรีเองก็มาที่โรงพยาบาลเช่นกัน เธอถามพยาบาล ห้องของบักชีอยู่ที่ไหน ลุงบักชีกำลังก้มลงเก็บแว่น เขาเหลือบไปเห็นเงาของศักดิ์ศรีในกระจก เขาจึงแกล้งทำเป็นคำหาของ ปากก็ตะโกนเรียกธุรคามีของตก และแกล้งถามเธอด้วยว่า ยาของลุงอยู่ตรงไหน ศักดิ์ศรีไม่ส่งเสียงแต่ลอบสังเกตอาการของบักชี เธอหยิบแว่นและหนังสือขึ้นมา ธุรคาที่อยู่ในห้องน้ำแอบส่งซิกแนวให้ลุง ทำเป็นมองไม่เห็นต่อไป เธอเดินออกมาและทักทายศักดิ์ศรี สวัสดีค่ะคุณนายโกเอนกา บักซีแกล้งทำเป็นรู้ว่ามีคนเข้ามา ศักดิ์ศรีถามว่าทำไมมีแว่นกับหนังสือ ธุรคาแก้ตัวบอกนี่เป็นของพ่อเธอลืมเอาไว้ ป่านนี้คงจะหาแย่แล้ว และย้อนถามว่าทำไมศักดิ์ชิมาที่นี่ล่ะ ศักดิ์ชิบอก เจอเขาเมื่อ 2-3 วันก่อนนึกได้ว่าเคยอ่านข่าวว่าลูกสาวของคุณบักชีหายไป หลังจากที่โสรยาและธุรคาช่วยเขาแล้ว เธอตัดสินใจจะช่วยเขาด้วย ถ้าลูกสาวของเขายังมีชีวิตใน 48 ชั่วโมงเขาจะได้พบลูกสาว ถ้าตาเขามองเห็นได้ รับรองว่าคนแรกที่จะได้เห็นคือลูกสาวของเขา ศักดิ์ชิยกมือไหว้ลาบักซี เขายกมือไหว้ตอบ ธุรคาก็ไหว้ลาศักดิ์ชิเช่นกัน ศักดิ์ชิเดินออกมาจากห้องพักผู้ป่วยเธอคิดในใจใน 48 ชั่วโมงนี้ ไม่ว่าธุรคามีความสัมพันธ์อะไรกับทิวยา เธอจะตัดมันและตัดให้ขาดตลอดไป จบตอนที่ 8 แล้วนะคะ ยังคงเข้มข้นมากๆเลยค่ะ เป็นซีรีส์อินเดียที่ดูแล้วก็โอ้โหไม่เบื่อเลยนะคะ เรื่องนี้สนุกค่ะ เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจธุรคากันต่อในตอนที่ 9 นะคะ สวัสดีค่ะ